Data breach detected.
หลายคนที่รู้จักผมดีเนี่ยอาจจะรู้ว่าผมชอบเกมที่ชื่อ Inscryption มากๆนะครับ ลามไปจนถึงทุกเกมที่สร้างโดยคุณ Daniel Mullins อย่าง Pony Island The Hex ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยเกมพวกเนี้เป็นเกมจากจักรวาลเดียวกันนะครับ รู้ได้จากคำใบ้ต่างๆในเกมและการ confirm โดย Daniel เองนะ หากท่านไม่เคยรู้จักเกมเหล่านี้มาก่อน หรือรู้แค่ผิวเผินก็ไม่ต้องกังวลครับ ทุกศัพท์เฉพาะผมจะพยายามอธิบายแบบสั้นมากๆให้ จุดเด่นของทุกเกมในจักรวาลนี้คือ คุณสามารถเสพเนื้อเรื่องในเกมได้อย่างเป็นเส้นตรง ไม่คลุมเครือ แต่จะมีรายละเอียดเล็กๆ ที่เป็นคำใบ้ไปสู่ ARG ต่างๆ ที่จะอธิบายเนื้อเรื่องเพิ่มเติมที่น่าทึ่งมากๆ ซึ่ง ARG เนี่ยก็คือ Alternate Reality Game ในบริบทนี้เนี่ยหมายถึงเกมที่เล่นนอกเกมนะครับ อาจจะเล่นผ่านการแกะรูป แกะเสียง แกะคลิป แล้วก็หาความลับออกมา ซึ่งเอาจริงหลายๆเกมที่ดังๆเขาก็ทำกันแล้วนะ เช่น Don't Starve Overwatch สมัย Sombra ใช่ไหม ถ้าเป็นปัจจุบันหน่อยก็อ่ะ Poppy Playtime แต่สิ่งที่ทำให้เกมของ Daniel มีเสน่ห์ก็คือมันมักจะเกี่ยวข้องกับคนจริงๆ หรือสถานที่จริงๆ อย่างเช่น Inscryption หลังจากนี้ผมจะ spoil ARG นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าฟังไปเหอะ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอะไรในเกมแล้วนะ มันจะอารมณ์ประมาณว่าผมบอกว่า Deadpool อยู่ในจักรวาล MCU อะครับ ก็คือผมไม่ได้ spoil หนังอะไรเลยนะ แต่ค่าย Disney ซื้อค่าย Fox ไปจริงๆ ใช่ไหม ซึ่งภายภาคหน้าถ้าอยู่ดีๆ มันไปโผล่ใน Avenger ขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็คือเป็นเหตุผลจากนอกหนังเนาะอันนี้เข้าใจกันนะ ซึ่งในแง่ของจักรวาล Daniel Mullins มันคือเนื้อเรื่องนอกคลิปที่ผมคิดว่าคุณควรจะรู้ไว้แล้วแหละ ถ้าอยากจะเล่นเกมต่อไปในจักรวาลของเขานะครับ โอเค กลับมาที่ ARG นะครับ ที่ผมบอกว่าเกี่ยวข้องกับโลกจริงใช่ไหม ก็อย่างเช่น Inscryption นะครับ ที่ถึงก็ต้องไปขุดดินที่ Latitude Longitude จริงๆ บนโลกเลยนะ หรือว่านักแสดงที่เล่นเป็นตัวละครในเกมอย่างคุณ Luke Carder เนี่ย ก็มาสื่อสารกับ community จริงๆ เลยนะ แล้วบางทีก็ยัง roleplay เป็นตัวละครในเกมบ้าง และยังอัพคลิปเกี่ยวกับ Inscryption อยู่เลยนะครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ยมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเกิดขึ้น เมื่อทาง Discord ของ Daniel มีการเริ่มเล่น ARG ชุดหนึ่ง ซึ่งเอาจริง Discord เนี่ยก็มีการเล่น ARG กันตลอดนะครับ ตั้งแต่สมัย Inscryption ที่ออก DLC ฟรีอย่าง Casey's Mod หรือตอนที่ port เกม Inscryption ลงคอนโซล แต่สิ่งที่ทำให้ครั้งนี้ต่างกันมากก็คือ ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยครับว่าคราวนี้เขาจะเล่นอะไรกัน ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อวันครบรอบ 2 ปีของเกม Inscryption เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมา ช่วงสิ้นเดือนได้มีการโพสต์เฉลิมฉลองโดย mod คนหนึ่งที่ชื่อ Secondus ซึ่งเขาทำงานเป็น mod ให้ Discord นี้มาตลอดนะครับ แต่ว่าในโพสต์คุณสังเกตนะครับ ถ้าหากเอาตัวหนาในโพสต์มาเรียงกัน จะได้ URL ไปยังคลิปนี้ครับ ถ้าเอาไปดูสเปกโทรแกรมหรือว่าภาพคลื่นเสียงเนี่ย จะเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ชุมชนคนเล่นเกมแดเนียลคุ้นเคย มันคือโลโก้ของบริษัท GameFuna นั่นเอง พร้อมสโลแกนว่า Develop Sell Profit ที่แปลประมาณว่าทำเกมไปขายเอากำไรนั่นเอง เรื่องบริษัทสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ จักรวาลของเขาเนี่ยจะอธิบายจากเกม The Hex เป็นหลัก ซึ่งเกมนั้นน่ะจะมองว่าตัวละครจากทุกเกมเป็นดาราจากจักรวาลเดียวกันหมด ตัวละครจากเกมไหนแก่แล้วไม่ดังอาจจะโดนโยกย้ายกลายไปเป็น NPC ตัวธรรมดาในอีกเกมหนึ่งเหมือนดาราละครทีวีที่เคยเป็นนางเอก วันหนึ่งจะไปแสดงเป็นแม่ตัวประกอบแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่ง GameFuna เนี่ยก็จะเป็นเอเจนซี่ที่คอยโยกย้ายตัวละครจากในเกมนั้นไปเกมนี้ไปมานั่นแหละ ซึ่งจะมีพนักงานใส่เสื้อเชิ้ตขาวแทรกเข้าไปในหน้าเกมนั้นๆ แล้วไปดึงออกมาเลย ไอตัวที่ผมเอามาโชว์นี่ชื่อ Irving นะครับ เป็นพนักงานหลักเลยนะ โดยเกมแรก Pony Island และเกมล่าสุด Inscryption ที่ Daniel ทำก็ตีความได้ว่าเป็นเกมที่อยู่ในเครือของ GameFuna ได้เช่นกันนะครับ อยู่ดีๆ วันหนึ่งเมื่อต้นเดือนพฤศจิกาก็มีการแต่งตั้งให้ Secundus คนเดิมขึ้นเป็น Community Manager คนใหม่ใน Discord นะครับ ซึ่งจริงๆ เขาก็ทำหน้าที่เหมือน mod ทั่วไปนี่แหละครับ ประกาศดูแลชุมชนคุยเล่นไปมากับคนในดิส แต่พอช่วงกลางเดือนก็มีการประกาศอะไรบางอย่างที่มีโลโก้รูปสามเหลี่ยมสีฟ้า ซึ่งก็คือโลโก้ของ GameFuna พร้อมสีประจำบริษัทนั่นเอง รูปที่ Secundus เขาโพสต์ มันจะประมาณว่าเชิญชวนทุกคนมาร่วมอะไรสักอย่าง และไม่กี่วันก็มีคลิปเชิญชวนออกมาครับ ประเด็นคือมันอัปโหลดในช่องของ Lucky Carter หรือว่า Luke Carter ตัวเอกใน Inscryption ที่ตอนนี้เหมือนถูกยึดมาอัปโหลดโดย GameFuna ไปแล้วนะ จากคลิปนะครับก็จะเห็นว่ามี footage จากทุกๆเกมเลย เหมือนจะเชื่อมกันด้วยรูปเสาที่มีสามเหลี่ยมอยู่ตรงกลาง และบอกว่าวันที่ 25 จะเผยอะไรสักอย่าง แน่นอนว่าในคลิปก็มีปริศนา ARG ให้แก้อยู่เต็มไปหมด ซึ่งผมจะยกตัวอย่างให้นิดนึงแล้วกัน อันแรกตอนจบถ้าเอามาย้อนจะได้ยินว่า transmission confirm หรือยืนยันการส่งข้อมูล
Transmission confirmed.
อย่างที่2นะครับ จริงๆ คลิปนี้เคยอัปโหลดมาก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีครับ แต่ว่าอยู่ดีๆ ก็ลบทิ้ง แล้วก็มีหน้าตัว Stored หรือตัวเพียงพรขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวละครสำคัญใน Inscryption นะครับ แล้วก็ใน ARG ของตัวเกมเองเนี่ยเคยบอกไว้ว่าเจ้า Stoat เนี่ยพยายามจะอัปโหลดอะไรต่างๆ ที่เป็นความลับของโลกลงสู่อินเทอร์เน็ต ซึ่งเอาจริงแล้ว Inscryption ที่เราได้เล่นใน Steam มันก็เป็นคนอัปโหลดไปขายเองนั่นแหละ แต่คราวนี้จะอัพอะไรอีก เราก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีรูปชิบูย่าที่ญี่ปุ่น ซึ่งแลดูไม่ได้เกี่ยวอะไรครับ คนไม่ค่อยพูดถึงกัน นอกจากคลิปนั้นที่มีปริศนาอะไรให้แก้ใน Discord ก็มีปริศนาอีกหลายอย่างเลยครับ หนึ่งในนั้นก็คือรูปนี้นะ เป็นรูปคล้ายๆภูเขากับหอคอยใช่ไหมครับ ใน ARG เราจะต้องเอาตัวอักษรที่ซ่อนอยู่ในเสี้ยวรูปหนึ่งไปเข้าเว็บ Imager แล้วก็จะได้อีกเสี้ยวหนึ่งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ที่ผมเอามาให้ดูคือรูปที่ต่อกันแล้วนะครับ ซึ่งรูปนี้จะมีคำอธิบายรูปเอามาต่อกันจะได้ว่า The tower can reach almost anywhere, yet it persists and destroys beyond realities ก็คือหอคอยนี้ไปได้ทุกที่ยังคงอยู่และทำลายได้ทุกความเป็นจริง นอกจากนั้นคุณ Secondus ก็แปลกไปเหมือนกันครับ คุยเหมือน roleplay อยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่คนปกติ ในโปรไฟล์ Discord ก็มีการตั้งคำอธิบายเป็นสโลแกนของ GameFuna มีอักษรใบ้ตามหลัง แถมยังฟังเพลง Spaghettification ของซีรีส์โลกิวนไปวนมาอีกด้วย และไม่ใช่ว่าเขาจะฟังเล่นๆนะครับ คือเพลงนี้มันยาวแค่นาทีเดียว แต่เขาฟังวนทั้งวันเลยครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นเพลงนี้ คือโลกิเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเวลาเนาะ สื่อได้ว่าเวลาเป็นเพียงมิติหนึ่ง แล้วก็ไม่เป็นเส้นตรง เมื่อมีคนไปคุยกับคุณ Secondus เขาก็แลดูไม่รู้ครับว่าตัวเองอยู่ณเวลาไหน อย่างเช่น อันนี้เขาทั้งสวัสดีตอนเช้าและตอนเย็นพร้อมกันเลย และยิ่งวันหลังๆผ่านไป Secondus ก็โพสต์รูปแปลกๆตลอด คือต้องบอกอีกอย่างนะครับว่า Secondus เนี่ยเขาคุยเยอะมากๆนะครับ เหมือนคนปกติพิมพ์คุยกันนั่นแหละ แต่เขา roleplay แล้วก็เวลาเขาจะเริ่มคุยอะไรที่มันผิดแปลก จะมีอีกตัวละครหนึ่งมาคุยกับเขาในห้องครับ ชื่อ Administrator หรือว่าแอดมินนั่นแหละ ซึ่งคนนี้เขาอยู่มานานแล้วครับ เป็น mod หลักๆอยู่ใน Discord นี้อยู่แล้ว แต่ในนี้เขาก็ roleplay เหมือนกัน นอกจากนั้นส่วนอื่นของ Discord ก็มีอะไรแปลกๆเต็มไปหมด เช่น มีรูปหอคอยที่มีเลือดหยดอยู่ในรูปแบนเนอร์ของ Discord คำอธิบายของห้องหนึ่งชื่อ Download in Progress จะเป็นแถบดาวน์โหลดที่เพิ่มขึ้นช้าๆ อันนี้ผมเห็นมาตลอดนะ แต่แคปมาให้ดูไม่ทันนะครับ อันนี้เป็นอีกของอีกห้องหนึ่ง แต่ลักษณะมันจะประมาณนี้แหละ โอเคสำหรับช่วงคลิป teaser ผมเอาประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ไม่งั้นคลิปยาวเป็นชั่วโมงแน่ ใครอยากอ่านเต็มๆ ลองเข้า Discord ของเขาดูนะ หรือว่าถ้าแบบเร็วๆ ก็มีคนสรุปไว้ใน Google Doc ใน Description นะครับ ลองไปอ่านได้ มาเข้าสู่ช่วง ARG จริงๆ กันเลยดีกว่า ใช่ครับ ที่ผ่านมามันยังไม่ใช่ช่วงหลักเลยนะ ต่อไปเนี้ยของจริงแล้ว ซึ่งพีคกว่ามากๆ มาลุยกันเลยครับ วันที่ 24 มี mod อีกคนหนึ่งชื่อ Beta Admin Assistant เข้าห้องมา มีหน้าที่มาช่วยแอดมินและมาดูแลควบคุม Product ใหม่ ซึ่งคนนี้เขามี role ใน Discord เป็น Assistant 003 ซึ่งเป็นอีกสี ผมขอเรียกเป็นสีมิ้นท์นะครับ นอกจากนั้นแถบดาวน์โหลดในห้อง Download in Progress ที่ผมเคยบอก ตอนนี้มันเต็มแล้วนะครับ กลายเป็น Install in Progress แทน พร้อมกับแถบ Installing Prototype เวอร์ชัน 1.225201 ซึ่งไม่ใช่เลขในรูปนะครับ ผมแคปไม่ทันเหมือนเดิม พอติดตั้งเสร็จ 100%แล้วก็มีคลิปนี้อัปโหลดใน YouTube ครับ เป็นคลิปโฆษณา product ใหม่ของ GameFuna ก็คือ AdBot บอทที่มี Personality หรือนิสัยเหมือนพนักงาน GameFuna คนหนึ่ง ที่ทำหน้าที่รวบรวมความลับและปกป้องมัน แต่กลายเป็นว่าคลิปนี้ถูกแทรกแซงเต็มไปหมด และนี่คือจุดเริ่มต้น ARG อย่างเป็นทางการ ณ วันที่ 25 พฤศจิกายน หรือก่อนวันที่ผมอัพคลิป 1-2 วันเองครับ
Passwords? Check. Pictures of your cat? Always protected. Top secret files? Don't you worry, no one will ever see them.
Ever.
He's really
N X P Q Z X I I P.
Get your own AdBot today!
สิ่งที่เกิดขึ้นใน Discord คือห้อง Install in Progress เปลี่ยนชื่อเป็น AdBot Conversation และมีอีกคนเข้ามาใน Discord นั่นก็คือ AdBot นั่นเอง ได้ role เป็นสีมิ้นท์เหมือน Beta Admin Assistant เลย แต่อันนี้มันเป็นบอท Discord จริงๆครับ โดยหลักการทำงานของ AdBot ไม่ใช่ AI แบบ ChatGPT นะ มันคือบอทถามตอบง่ายๆเลยครับ มันจะ reply ตอบคนที่พิมพ์ keyword ตรงกับในฐานข้อมูลของมัน โดยคำตอบของมันก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับ GameFuna ทั่วไป และคนก็พยายามพิมพ์ keyword ต่างๆ เพื่อหาคำใบ้ไปแก้ ARG ครับ กลับมาในคลิปก็จะมี ARG Clue มากมายกว่าเดิมอีก ที่สำคัญสำคัญก็อย่างเช่น 1. Morse code ตอนช่วงเริ่ม จะได้คำว่า Find Transmission หรือหาการส่งข้อมูล 2. พวกข้อความแปลกๆที่แทรกมา อันนี้เป็นข้อความที่โดน shift ด้วย Caesar Cipher ไป 3 ครั้ง ก็คือถ้าเราเอาตัวอักษรแต่ละตัวมานับถอยหลังไป 3 ตัว จะได้คำว่า Who is Craig What comes next นั่นเองครับ 3. ช่วงท้ายๆมันจะมีเสียงบอทพูดเป็นตัวอักษร สามารถเอามาแก้ด้วย Caesar Cipher เหมือนเดิม แต่คราวนี้ 23 ครั้ง มันจะได้คำว่าเครื่องหมายคำถาม pass calls ซึ่งถ้าเอาไปพิมพ์ในเซิร์ฟของ Daniel มันจะเป็นการสั่งบอทที่ชื่อ Dino ให้ส่ง DM มาเป็นแบบนี้ ซึ่งเป็นข้อความจาก Daniel เองว่าโฟกัสเข้าไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ จงเรียนรู้ก้าวต่อไป กลับมาเรียนรู้อีกครั้ง และให้ลิงก์ Google Drive มา ซึ่งยังไม่มีอะไรในนั้นนะครับ พอเราไปดูห้อง AdBot Conversation มันจะมีการเผยด้วยว่า Beta Admin Assistant เนี่ย ชื่อเล่นว่า Craig ซึ่งก็คือคนใน ARG เมื่อกี้นั่นเองนะครับ ช่วงหลังจากที่คลิปออกก็มีคนพยายามไปคุยกับ AdBot เยอะมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถามตอบทั่วไป แต่ว่าคำถามที่เกี่ยวกับพนักงาน GameFuna จะถูกเลี่ยงตอบ จนกระทั่งมีคนไปพิมพ์คำว่า Knopfel Code ที่เป็นชื่อโค้ดชุดที่ทำให้เกม Inscryption มีชีวิต อันนี้เนี่ยเป็นคำที่เห็นประจำใน ARG ของเกมนี้นะครับ กลายเป็นว่า AdBot จะเริ่มตอบคำถามเกี่ยวกับพนักงาน GameFuna หลังจากที่ได้เห็นคำนี้ครับ ซึ่งพอพูดถึง Knopfel Code เนี่ย ก็ไปจุดประเด็นให้คนนึกถึง Casey Hobbs ซึ่งใน lore ของจักรวาลนี้เนี่ย เธอเป็นพนักงาน GameFuna ที่ไปรู้ความลับของเกม Inscryption แต่เธอก็ดันโดนไฟคลอกเสียชีวิตตอนอุบัติเหตุออฟฟิศไฟไหม้อย่างไม่ทราบสาเหตุ จากนั้นคนก็เริ่มพิมพ์ keyword ที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุในครั้งนั้นครับ กลายเป็นว่ามี 3 คำที่ดูเหมือนจะเป็นกุญแจ นั่นก็คือ Fire Factory Triangle ทำให้ AdBot เปิดประตูสู่ขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือ Transmission 1 หรือการส่งข้อมูลครั้งที่ 1 มันจะถามต่อว่าจะส่งข้อมูลไปตำแหน่ง latitude longitude ไหน แล้วก็มีข้อความแทรกแซงจากแอดมินประมาณว่า อย่าไปต่อนะ คุณกำลังละเมิดข้อกำหนดในการใช้ AdBot อยู่ ซึ่งแน่นอนว่าใครจะสนครับ หลังจากนั้นก็มีคนไปหาตำแหน่งจนเจอ เป็นตำแหน่งของโรงงานแห่งหนึ่งที่เกิดไฟไหม้จริงๆ บนประวัติศาสตร์โลกเราครับ เราเรียกเหตุการณ์นั้นว่า Triangle Shirtwaist Factory Fire พอเอาตำแหน่งของโรงงานนี้ใส่เข้าไป AdBot ก็เริ่มส่งข้อมูลครั้งที่ 1 ครับ มันบอกว่าจะทำซ้ำๆทุกๆ 4 ชั่วโมง แต่ว่าเหมือนจะมี Error เกิดขึ้น และมันก็เริ่มพูดแปลกๆ ประมาณว่า อีกไม่นานเซิร์ฟเวอร์นี้จะตกเป็นของข้า และผู้สร้างสุดยิ่งใหญ่ของข้า ก่อนที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ขอให้ใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยความเพลิดเพลินนะครับ แต่หลังจากนั้น AdBot ก็เริ่มทำตัวแย่ลงเรื่อยๆ คำตอบบางอย่างเปลี่ยนไป แถมยังแซะพวกผู้คนที่พยายามแก้ ARG โดยที่ไม่มีใครถามสักนิด อย่างเช่น สนุกจังเลย เห็นพวกแกวิ่งวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ หรือว่าด่ากันตรงๆเลยว่า พวกแกนี่มันช่างโง่เง่าจริงๆ เห็นแล้วมันน่ามหัศจรรย์มาก หลังจากนั้นก็มีคนไปหา clue เพิ่มในวิดีโอ เจอข้อความว่า follow the rules และ follow my voice หรือให้ตามกฎและตามเสียงของฉัน คนก็คาดเดากันว่าไอ้สองอย่างเนี่ยมันหมายถึงชื่อห้องใน Discord หรือเปล่า ที่ชื่อว่า rules กับห้อง voice chat ก็เลยแบ่งหน้าที่เฝ้ากันทั้งสองห้อง กลายเป็นว่ามีข้อความซ่อนอยู่ในคำอธิบายของห้อง rules จริง ๆ ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ URL Web Imager ซึ่งถ้าเอาไปเขียนแล้วเนี่ยจะพาเราไปยังรูปนี้ เป็นรูปหนังสือพิมพ์สมมุติ เหตุการณ์ก็สมมุติ คล้ายๆ เหตุการณ์ที่เคซี่โดนไฟไหม้เลย ถึงไม่มีชื่อคนบอก แต่ก็น่าจะใช่เคซี่แหละครับ เนื้อหาจะเป็นการสัมภาษณ์เพื่อนร่วมงาน ทุกคนก็ต่างตอบว่าเธอเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เลิกงานดึกตลอด และมีความเห็นของทีมสืบสวนว่า มีรอยน้ำมันแต่ไม่รู้ยี่ห้อ ไม่มีรอยนิ้วมือคน ไม่มีพยาน ไม่มีหลักฐานชี้ตัวเลยว่าใครเป็นคนทำ ช่วงแรกๆอาจจะไม่มีคนไปต่อได้ เครกเลยช่วยโดยการเอารูปหนังสือพิมพ์มา mark เพิ่มให้ ทีนี้เราก็จะเห็นตัวอักษรที่ซ่อนอยู่สีแดงๆนะครับ พอแกะตัวอักษรแล้ว เราจะสามารถเอามาต่อเป็น URL ไปยังอีกรูป ซึ่งเป็นรูปนี้ครับ รูปที่ 2 ก็เป็นความเห็นของหัวหน้าตำรวจ เขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่แย่ที่สุดในรอบหลายเดือนเลย แต่ว่ามันคือการวางเพลิงแน่ๆ เพราะประตูโดนล็อกอยู่ แล้วก็มีคราบน้ำมัน รวมถึงกำแพงเก่าก็อาจจะเกี่ยวข้องด้วย นอกจากนั้นก็เป็นการสัมภาษณ์ CEO เขายืนยันว่าจะทำให้มาตรการรักษาความปลอดภัยดีขึ้น แต่ถ้าถามว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้ยังไง เขากลับมีท่าทางแปลกๆ พูดแต่ว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้น มันต้องไม่เกิดขึ้นอีก และเขาก็ไม่อธิบายอะไรเพิ่มเติมอีกเลยนะครับ นอกจากนั้นทุกคนลองสังเกตส่วนหัวที่เป็นเส้นแนวนอน ดูดีๆแล้วมันเป็น Morse code นั่นเอง เอาไปแกะก็จะได้ URL ของ Imager อีกอันหนึ่งที่พาไปยังส่วนที่เหลือของหนังสือ พอเอารูปทั้งหมดมาต่อกันเต็มๆ ก็จะได้หนังสือพิมพ์แบบนี้ ซึ่งบางตัวอักษรจะเด่นกว่าเพื่อน สังเกตได้จากตัว T ในคำว่า tragic ซ้ายบนนะครับ มันจะแดงๆใช่ไหม ถ้าเราตัวอักษรแดงทุกตัวมาเรียงกัน ก็จะพาไปยังรูปสุดท้ายของชุดนี้ก็คือ รูปนี้ครับ เราจะเห็นคำว่า 2G0EE013 ซึ่งใช้ฟอนต์แบบลายมือพร้อมรูปดอกไม้ที่ถูกไฟเผา ถ้าเรามองเลขด้านบนทั้งหมดเป็นตัวอักษร เราจะได้ตัว LMOSSOB ที่เอามาเรียงใหม่อ้างอิงจากรูปดอกไม้ จะได้เป็นคำว่า blossom ที่แปลว่าดอกไม้บาน และถ้าเราตีบางตัวอักษรกลับไปเป็นเลข เราจะได้ B70550M ซึ่งถ้าเอาไปถาม AdBot มันจะเด้ง error ขึ้นมา หลังจากที่ AdBot งงเสร็จแล้ว มันก็ให้ไฟล์นี้มาด้วย fixthis.txt ในนั้นจะเป็นบทสนทนาระหว่าง C กับ A ครับ ซึ่ง C มาบอก A ว่าอย่าปล่อย AdBot เลย เพราะมันยังไม่พร้อม มันอาจจะเผลอปล่อยข้อมูลบริษัทรั่วไหลได้ แต่ A โมโหแล้วก็บอกว่าฉันต้องได้คอมมูนี้ให้ได้ ไม่สนอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้คนใช้ไปเลย แกจะได้ test feature ใหม่ไวๆ ส่วนฉันก็จะได้แก้แค้น แล้วก็รอดจากเขียงของ GameFuna สักที win-win ทั้งสองฝ่าย ถ้ามันเผลอหลุดแกก็รีบแก้ซะสิ C ก็เลยไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องปล่อยออกมา ซึ่ง C ก็คือเครกแน่ๆ จากบทสนทนา แต่ A คาดเดาว่าน่าจะเป็นแอดมินครับ จังหวะนี้เราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะ มันเหมือน Break the Fourth Wall แล้วนะเนี่ย คอมมูที่หมายถึงนี่คือหมายถึง Discord นี้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะมันก็ปล่อย AdBot ออกมาให้ใช้ที่ดิสนี้จริง ๆ แล้วมันก็หลุดข้อมูลออกมาจริง ๆ ด้วย หลังจากนั้น AdBot ก็เหมือนจะถูกแก้เวอร์ชันให้ถอยลง ดูได้จากคำอธิบายของ Channel AdBot ณ เวลานั้นกำลังติดตั้งเวอร์ชันเก่ากว่าอยู่นะครับ ส่วน Follow My Voice เนี่ย คนในดิสก็คิดว่าหมายถึงให้ไปรอในห้อง Voice Chat ในอีก 4 ชั่วโมงข้างหน้าหรือเปล่า สรุปไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ และนี่ก็คาดเดาได้ว่าเป็นจุดสิ้นสุดของ Transmission 1 นั่นเอง หลังจากนั้นก็ยังไม่หมดหนทางนะครับ ยังจำ Google Drive เปล่าๆได้หรือเปล่าครับ คราวนี้มันมีข้อมูลในนั้นโผล่มา เป็น Personal Logs หรือบันทึกส่วนตัวของพนักงาน GameFuna คนหนึ่ง ซึ่งก็คือ Secondus นั่นเอง พนักงานคนแรกที่มา roleplay กับเรานั่นแหละครับ เนื้อหาด้านในจะเขียนว่านี่เป็น Transmission Secondus ซึ่งเอาจริงมันก็ทำให้ผมเพิ่ง get นะว่า ชื่อ Secondus เนี่ยหมายถึงครั้งที่ 2 นั่นเอง หรือ นี่คือ Transmission 2 หรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะครับ ที่เขาเขียนมาจากแนวแนว Break the Fourth Wall หน่อยๆนะครับ เขียนว่า 2 ปีที่แล้วเนี่ยลุคคาร์เดอร์หรือตัวเอก Inscryption มีอีเวนต์พูดคุยกับ community ของตัวเอง ซึ่งผมเดาว่าก็คือตอนที่เขาเล่นเกม Inscryption ที่ขุดเจอในเกมนั่นแหละ แล้วทาง GameFuna ก็พยายามไม่แทรกแซงเพราะไม่อยากให้คนรู้ว่าเกมนี้เป็นเกมของพวกเขา แต่แล้วทางช่องของลุคก็ถูกควบคุมโดยอะไรไม่รู้ตามที่เราเห็นในเกม และชะตากรรมของลุคก็เป็นไปตามที่เราเห็นในตอนจบของเกม แต่คนที่เข้ามากระทำนั้นไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลย เหมือนกับว่ามันไม่ใช่มนุษย์ ซึ่งถ้าคนที่ตาม lore มาก็น่าจะพอทราบนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่มาอย่างว่าในตอนจบเนี่ยมันไม่ใช่มนุษย์เนาะมันคือตัวละครที่ชื่อว่าซาโดที่ออกจากเกม The Hex มาหาลูคนั่นเอง หลังจากนั้นก็มีอีกเหตุการณ์เกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกัน หลังจากที่มีคนไปพูดเกี่ยวกับ Westworld ให้เครกฟัง ซึ่ง Westworld เนี่ยไม่ใช่ซีรีส์นะครับ มันคือโลกเกม RTS ในเกม The Hex นั่นเอง ซึ่งมีตัวละครหนึ่งชื่อรีเบคก้าหน้าตาคล้ายๆ รูปโปรไฟล์ของเครกใน Discord เลยนะ เคยมีคนไปถามแล้วเครกบอกว่า อ๋อ เป็นเพื่อนกันมาก่อน ก็น่าจะไม่ใช่ตัวเดียวกัน ใน Drive อันเดิมก็จะมีไฟล์ของเครกขึ้นมา 3 ไฟล์ ไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์หนังสือข้อมูลของเครก อีก 2 ไฟล์เป็นเอกสาร log เหมือนของ Secondus เนื้อหาในไฟล์แรกนั้นก็จะเป็นอาการหลอนของเขาเองที่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาอยากจะกลับไปยังสำนักงานใหญ่ ไฟล์ที่ 2 ก็จะเป็นการเล่าการเจอกันของเขากับเออร์วิงซึ่งเป็นพนักงานในเกม The Hex เขาได้มาช่วยเครกในยามที่ยากลำบาก ซึ่งเขาแลดูปลื้มใจกับเออร์วิงอย่างมาก เราพอจะสังเกตได้ว่าเครกเนี่ยเกี่ยวข้องกับเลข 3 มาตลอดเลยนะ ตั้งแต่ใน roll 4 มิลที่เขียนว่า Assistant 003 แล้ว หรือว่านี้จะเป็น Transmission 3 หรือเปล่า เราก็ไม่มั่นใจอีกแล้วนะครับ ไม่มีใครบอก ARG ยังมีอีกมากมายระหว่างทางนะครับ ถ้าผมเอามาหมดเนี่ยไม่น่าจะไหวแน่นอนนะ ผมขอเล่าสิ่งที่พีคที่สุดของ ARG ชุดนี้แล้วกัน ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ผมอยากทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เจฟ คีลี่ หลายคนอาจจะรู้จักเขาในฐานะ host ของหนึ่งในงานเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรายปี อย่าง The Game Awards รวมถึงเป็นผู้สร้าง Summer Game Fest และอีกหลาย ๆ อย่างที่เป็นที่รักของเราชาวอินดี้ เขาได้โพสต์ลิงก์ YouTube ที่เต็มไปด้วยตัวอักษรที่หายไป และ mention Daniel ว่าลิงก์ที่นายส่งมาเนี่ยมันไม่เห็นเปิดได้เลย ทาง community ก็ไม่มี clue อะไรเหลืออยู่เลย พวกเขาจึงพยายาม brute force โดยการแทนที่ X ด้วยทุกตัวอักษรที่เป็นไปได้ แล้วก็ไม่เจออะไรสักที จน mod ใน Discord ต้องมาบอกเลยว่ามันยังไม่มีหรอก <laughs> อย่าเพิ่งพยายาม ทุกคนก็เลยทิ้ง clue ตรงนี้ไปก่อน นอกจากนั้น Secondus ก็มาบอกใบ้อีกด้วยว่า Narrator จะมี 3 คน ซึ่งไม่มั่นใจว่า Narrator เนี่ยหมายถึงอะไร แต่ใน Community เนี่ยคาดเดาว่าเป็นคนเผยเกมใหม่นี้ ซึ่งอาจจะเป็น trailer อะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือเป็นนักพากย์ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ซึ่ง Narrator เนี่ยจะมี 3 คน คนแรกจะไม่มีจิตวิญญาณ คอมมูคาดเดากันว่าเป็นแอดบอท คนที่ 2 เป็นคนที่กระตือรือร้นเกินไป คาดเดาว่าเป็นเครกจากนิสัยของเขา และการที่คำว่า to ในโพสต์เนี่ยเขียนเป็นตัวเอียง เพราะเครกชอบพิมพ์ตัวเอียง คนที่ 3 เป็นเหมือนดาวอยู่บนเวที ซึ่งคาดเดาว่าเป็นเจฟนั่นแหละ ซึ่งสำหรับใน community อินดี้แบบนี้เนี่ย อันนี้ถือว่าเล่นใหญ่มากๆ เพราะมีความเป็นไปได้สูงที่เกมใหม่นี้จะไปเปิดตัวในงาน The Game Awards ที่สุดยิ่งใหญ่ ถ้าเป็นจริงจะนับว่าเป็นความฝันของคอมมูนี้เลยทีเดียว คือวันที่ 26 ที่ผมกำลังเขียนสคริปต์อยู่เนี่ย ก็มี clue มาปล่อยอีก โดยเครก ซึ่ง Secondus ก็งงเนี่ยว่าใครปล่อย มันหลุดมาได้ยังไง มันเป็นคลิปการสนทนาระหว่าง C กับ S นั่นก็คือเครกกับ Secondus นั่นเอง เป็นการเผยว่า Secondus เข้ามาเจอคอมเก่าๆเครื่องหนึ่ง แล้วเจอเครกติดอยู่ใน The Hex ไม่ได้คุยกับใครมานานแล้ว ซึ่งโลกต่างๆใน The Hex ยังทำงานได้ปกติ โดยมีการพูดถึง Secondus ที่ต้องการจะดาวน์โหลด Asset ต่างๆ จาก The Hex โดยต้องการความช่วยเหลือจากเครก แล้วก็ถ้าส่องโปรไฟล์ของ Secondus เนี่ยเหมือนจะถูกลบ Account GameFuna นี่อีก 6 วันด้วย ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไง และนี่ก็คือจุดล่าสุดที่ผมเขียนสคริปต์อยู่ณตอนนี้ มันมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ แต่ผมอาจจะต้องขอจบเท่านี้ก่อน ตอนนี้เราพอจะได้ clue หลักๆมาแล้วว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อเรื่องต่อจาก Inscryption ที่ไปเชื่อมกับจักรวาลหลักๆอย่าง The Hex โดยจะเล่นเรื่องบริษัท GameFuna อย่างแน่นอน และ trailer เกมมีสิทธิ์ที่จะปล่อยในงาน The Game Awards เพราะมันจะถูกจัดขึ้นในวันที่ 7 ธันวาที่จะถึงนี้แล้ว ระหว่างทางอาจจะมี clue มาอีกเยอะแน่ๆ ผมก็ขอให้เขายั่วแบบพอดีพอดีละกันนะ จะได้ไปนั่งดูแบบ hype ๆในงาน The Game Awards หวังนะ <laughs> หวังว่ามันจะมีใน The Game Awards นะ ผมนั่งดูทุกปีไง ก็จบแล้วครับสำหรับสรุปคร่าวๆของ ARG ชุดนี้ ผมทำด้วยความตื่นเต้นล้วนๆเลยนะครับ อาจจะข้ามอะไรที่ดูไม่จำเป็นหรือว่าผมไม่เข้าใจไป แต่ว่าคือถ้ามันมั่วหรือรายละเอียดไม่มากพอเนี่ย ไว้ผมมีแรงกายแรงใจผมจะกลับมาทำให้ละเอียด หรือว่ามาแก้คำผิดอีกรอบนะครับ เพราะว่าแค่นี้มันก็ลามปามมาไกลเกินเวลาที่ผมมีละ เอาไว้ว่าเจอกันครั้งหน้าครับ ขอบคุณมากครับ แถมครับ ระหว่างที่ผมกำลังทำวิดีโอนี้อยู่ ณ วันที่ 27 พฤศจิกา ก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นครับ กลายเป็นว่า Transmission 2 มันเพิ่งเริ่มต้น ที่เราคาดเดาว่า Secondus กับ 003 คือ Transmission 2 และ 3 มันไม่ใช่เรื่องจริงอะแล้วถ้า 2 มันเพิ่งเริ่มต้นอย่างนี้ แล้ว 3 มันจะเป็นอะไรกันแน่